สวัสดีเพื่อนๆชาวเล่าให้ฟังทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆไปผจญภัยยังเกาะอีสเตอร์นะฮะ ดินแดนแห่งรูปปั้นโมอายสุดลึกลับนะครับ เพื่อไขปริศนาของ Rongorongo Script หรือตัวอักษร Rongorongo ที่ยังไม่มีใครสามารถถอดรหัสได้ Rongorongo Script คืออะไร Rongorongo Script เนี่ยเป็นระบบการเขียนโบราณนะฮะที่พบเฉพาะบนเกาะอีสเตอร์เท่านั้น ตัวอักษรเหล่านี้ฮะมีลักษณะรูปลักษณ์ต่างๆนะฮะที่สลักลงบนแผ่นไม้ที่เรียกว่า โคฮา Rongorongo แล้วทำไมนะฮะตัวอักษรพวกนี้ถึงอ่านไม่ออก นักวิจัยนะครับพยายามที่จะถอดรหัส Rongorongo Script เนี่ยมานานหลายร้อยปีแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีตัวอักษรเหล่านี้มีความซับซ้อนและไม่เหมือนกับระบบการเขียนคำใดๆในโลกทำให้เป็นหนึ่งในปริศนาที่ท้าทายที่สุดในวงการภาษาศาสตร์กันเลยทีเดียว ความลับของชาวเกาะอีสเตอร์เนี่ย คือในเรื่องของความลับของชาวเกาะนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า Rongorongo Script เนี่ยอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับของอารยธรรม ราปานุยโบราณนะฮะ ผู้สร้างรูปปั้นโมอาย คือตัวอักษรเหล่านี้อาจจดบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ความเชื่อ หรือแม้กระทั่งความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของพวกเขาเอาไว้นะครับ คือมันก็มีทฤษฎีนะฮะมากมายที่จะมาอธิบายในเรื่องของ Rongorongo Script อย่างเช่นทฤษฎีที่หนึ่งนะฮะคือเป็นบันทึกทางศาสนา บางคนเชื่อว่า Rongorongo Script เนี่ยอาจที่จะเป็นนะฮะบันทึกทางศาสนาหรือพิธีกรรมของชาวราปานุยนะฮะ โดยตัวอักษรอาจจะหมายถึงเชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า หรือความเชื่อของพวกเขา ต่อมานะครับก็คือทฤษฎีที่สองเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ อีกหนึ่งทฤษฎีนะฮะบอกว่า Rongorongo Script อาจเป็นบันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาวราปานุย เช่นการสร้างรูปปั้นโมอาย หรือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม และทฤษฎีที่สามก็คือเป็นปฏิทินหรือแผนที่ บางคนคิดว่า Rongorongo Script อาจเป็นปฏิทินนะฮะ ที่ใช้ในการติดตามฤดูกาลหรือเป็นแผนที่ในการนำทางในมหาสมุทรแปซิฟิก แล้วไอ้ตกลงแล้วเนี่ยไอ้ Rongorongo Script เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จนทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้แน่ชัดเลยนะฮะว่า Rongorongo Script คืออะไรกันแน่ แต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้มันน่าค้นหาและน่าหลงไหลไม่ใช่หรอฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดกันว่ายังไง เพื่อนๆคิดว่า Rongorongo Script เนี่ย คืออะไรลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล่าให้ฟังของแอดเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้ววันหลังแอดก็จะพาไปสำรวจเรื่องราวสุดมหัศจรรย์อีกเพียบเลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย